สวัสดีพี่น้องปองไป <laughs> พี่น้อง คอยได้เฮ็ดอันตีนแกะมาเห็นบ่ <laughs> ได้มาบักหลายพี่น้อง เป็นที่เพิงไปเก็บมือวันอาทิตย์ <laughs> เอาไปฝาก คุณสาพิทหารเอาไปฝากหมู่ สามคนพี่น้องญาติกันสวดสวดฝรั่งกะก็มาของฟรีคือเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแต่เฮาได้มักของฟรีพี่น้องฝรั่งก็มัก งวดก่อนแล้วไปฝากสองคน ถามหาแซวแซววันนี้พากันไปเก็บอีกเนาะวันน่ะ อาทิตย์ว่างั้นก็เลยคนไปฝากมื้อข่อยไปฝากหมู่ฝรั่งอีกผู้หนึ่ง นี่ล้างแล้วล้างขิงขังแล้ว หอมหอมพี่น้อง <laughs> เลยมารีวิว <laughs> บ่ได้รีวิวออกมาให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้กำลังกำลังต้มน้ำฝนรัวๆอยู่พี่น้อง อัน ข่อยอันนั่นข่อยอันผัดอัน ใส่ไข่ให้เมลานี่แล้วก็ผัดผัดธรรมดาใส่เนยให้คุณสาเนาะพี่น้องให้พี่ทหาร แล้วอุตส่าห์ค้านหาให้ข่อยเนาะ ข่อยเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะสำหรับข่อยนะพี่น้องข่อยสิหมก ข่อยสิหมกเอ่อ แซ่บๆเนาะแต่ข่อยสุบสุบแล้วล่ะข่อยสุบแล้วย่างแซ่บเลย เฮาใส่อ้อมก็แซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อวันอาทิตย์ข่อยลุยข่อยบุก <laughs> ธรรมชาติเป็นนี่เพิงเป็นนี่เพิงผมกับว่าหวีเอาบังเก็บเจ้าของข่อยอย่างหัวพี่น้องจะถือจะซ่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> บักใหญ่เด้อจางหางจริงหิงเด้อ เอา <laughs> หอมหอมหอม มื้ออื่นเอาเอาไปฝากเกินฝรั่งเพิ่นสิเอาอันนกพิราบมาฝากหมู่ข่อยเพราะว่าเพิ่นไปเพิ่นไป จัดการนกพิราบมาเนาะอู้ตกแล้วพี่น้องตกแล้วตกแล้วตกแล้วตาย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 ของดีคือเหี่ยเนาะบาดนี้ ลูกเก็บก่อนแต่ละ <laughs> ลูกเก็บก่อนพี่น้อง เฮ็ดข่อยเหี่ยโอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์ของดีข่อยเหี่ย <laughs> ของดีเฮีย หมดเอค่ะมาซิมเด้อค่ะหมดเอหมดเอซิมบ่ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งมาแย่งเด้ออัน มีคลิปที่ว่าข่อยอัน ข่อยพัดอันนั้นเนาะพี่น้องพัดร่วมมิตรผัดไก่ใส่ผักสมปี <laughs> มีคนทวง โอ้ยมีไอของหมอไม่พี่เตรียมแล้วก็มีไอคนเอก เพิ่นว่าจังไดก็เข้มมานะหือบ่ ก่อยน่ะต้องเติมเกลืออีกแสดงว่าข่อยกินเข้มแต่เบิ่งข่อยสิเป็นโรคไตแต่ว่าเป็นมาแล้วพี่น้องโรคไตนี่เป็นแต่น้อยๆเพราะว่าหยังทำงานหนัก ข่อยแบกอิฐแบกปูนแต่น้อยๆแบกอิฐแบกปูนหาเงินน่ะเลี้ยงอีพ่ออีแม่ข่อยเป็นโรคไตแล้วกรวยไตอักเสบ <laughs> ที่ว่าเค็มมันบ่เค็มเด้ข่อยเดียกเดียกเดียกยายจิบอกว่าเดียกเดียกเดียก <laughs> เดียกกันเดียกแนวใส่เพิ่นลางคนก็ว่าใส่รสดีหลายเนาะลูกชายอุตส่าห์ซื้อรสดีให้เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็อ่านไปเขาก็ยิ้มไป <laughs> อ่านคอมเมนต์แล้วจังได๋ก็เค็มผิดคาดมันจางอ่ะข่อยต้องอันใส่อัน <laughs> เกลืออีก <laughs> ยังว่าข่อยอยากหัวหลาย เห็นว่าคอมเมนต์ทุกคำที่หมู่เจ้าเขียนมา มอบรอยยิ้มได้พี่น้อง ค่ะ คือมิตรภาพที่เฮาเฮ็ดไปเนาะเฮาเฮ็ดคลิปไปแล้วมีคนมาเม้นมีคนมาเว้ามีคนมาคุยเห็นว่าอันนี้คือคุณค่าของการที่เฮาทำคลิปแม่นบ่พี่น้องบ่ต้องการหยังหลายดอก ฟังฟังเสียงหม้อข่อยฝนรัวๆอันตอนนี้ข่อยเฮ็ดคลิปนี่ประมาณสามทุ่มยี่สิบหกของฝรั่งเศสพี่น้อง อาจสิแจ้งแหน่จักหน่อยเด้อเพราะว่าข่อยเปิดไฟ ไฟนีออนถ้างั้นจะได้เห็นหน้าแล้ว <laughs> มันดึกแล้วมันดึกแล้ว ทุกคนเขานอนไปแล้วมีแต่ข่อยว่าว่าว่าเพราะว่าข่อยข่อยต้องปาดให้ตีนแกะ หอมแซ่บไปเลยเด้อพี่น้องข่อยอยากให้มื้อเจ้าซิมนำแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ตากแห้งบ่ได้ นี่น้องแนนเจ้าซิมบ่มันตากแห้งบ่ได้มันต้องแช่แข็งถ้าแช่แข็งไปบ้านเฮาเอาแข็งๆไปก็ได้เด้เพราะว่าข่อยเคยเอาไปแล้ว แข็งมื้อนึงจะค่อยละลาย เอาไปงานบุญนี่พ่ออีแม่ข่อย เอาบ่มีหยังเอามาปาดให้เบิ่งเข้าป่าแล้วมาปาดให้เบิ่งเป็นอีเพิงเป็นอีเพิงตอนเข้าป่าต้องอยู่ธรรมชาติ <laughs> เลยเป็นอีเพิงอีเพิงก็พี่ทหารอุ้ยม่วนขนาดพี่น้องวันอาทิตย์ว่างั้นน่ะสองคนน่ะ ห้องขับป่าจังได๋ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งมาแย่งกันเนาะพี่น้องนี่แหละการใช้ชีวิตของ <laughs> เมืองนอกบ่ต่างกันกับบ้านเฮา <laughs> มีแฮงแนวใดจัดไปแนวนั้นพี่น้อง ขอให้เฮามีความสุขแม่นบ่ <laughs> ถ้ามีความสุขเฮ็ดได้หมดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีความสุขอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นได้ล่ะ แล้วก็อย่าไปเบียดเบียนเจ้าของ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะว่าบ่ <laughs> ข่อยปาดแล้วบัดนี้ข่อยสิลวกเด้พี่น้องนี่ข่อยปาด ดมเบิ่งดมเบิ่ง <laughs> ดมเบิ่งดมเบิ่ง <laughs> ข่อยปาดแล้วบัดนี้ข่อยสิลวก ลวกแล้วบัดนี้ข่อยก็สิใส่ซองฟรีซไว้หรือว่าสิสิหมกก็ได้หมกก็ต้องรอเดี๋ยวข่อยสิไปซื้อหมูมาหมูสามชั้นมาหมก แต่ถ้าหมกแล้วก็ต้องไปแจกหมู่พี่น้อง ถ้าหมกกินผู้เดียวข่อยก็บ่กินเด้กินผู้เดียวบ่แซ่บต้องไปฝากหมู่ เขาปาดเป็นตอนหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวสิว่า <laughs> เดี๋ยวสิว่ายายนี่บ่มีแนวเฮ็ด <laughs> มันสิงวดสุดท้ายเด้อพี่น้องข่อยว่านะ เบิ่งเบิ่ง พูนจุกุ <laughs> มันสิงวดสุดท้ายแล้ว แต่ว่าก็สิไปถ้ามันบ่บ่เป็นน้ำแข็งนะพี่น้องก็สิไปจอบอีกอยู่ สถานการณ์เมืองฝรั่งเศสตอนนี้ก็ แย่อยู่พี่น้องคือเก่าล่ะบ่ได้ออกไปไสดอก แต่ว่าเขาที่ไปได้คือว่าเขาให้ไปอ่า ยี่สิบกิโลเมตรห่างจากบ้านแล้วก็ให้ไปได้สามชั่วโมงก็เลยไปได้คันซั้นก็ไปบ่ได้ปานนี่พี่น้อง คันซั้นก็ออกไปจากบ้านบ่ได้ไปยามใดก็ต้อง เอ่อ มีใบอนุญาตเนาะต้องจดใบอนุญาตถ้าเขาตรวจมาคันบ่ซั้นก็ร้อยสามสิบห้ายูโรพี่น้อง ต้องจ่ายให้เขาเนาะเขาปรับเนาะ เขาก็ต้องทำตามกฎเขาทุกอย่างอยู่ที่นี่ต้องทำตามกฎทุกอย่างถ้า ถ้าเขาโดนเขาตรวจมาเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องโดนเต็มเต็ม เสียงเสียงหมอข่อยฟดอัวอัว <laughs> ไอ้เสน่ห์อยากว่าพี่บัวพันธุ์ <laughs> พี่ไม้เพิ่นได้ตี มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บักหลายอยากซิมบ่ <laughs> อยากซิมเห็ดนำอีแม่บ่ <laughs> อีแม่หมี <laughs> มีเขียว <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องไปอยากซิมนำถ้าแม่นว่าได้กลับเมียบ้านเขาสิเอาแบบแช่แข็งๆไปเลยเด้อพี่น้อง แบบแห้งก็มีแบบทุกอย่างเขาค้นไปทุกปีนะ น้องทิพวรรณน้องทิพวรรณแล้วข้อยก็ส่งฝากไปให้เนาะอยากให้ซิมกันทุกคนล่ะพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเมืองไทย อยากให้ซิมรสชาติว่ามันเป็นจั่งใดของนอก <laughs> ของนอกจะอร่อยไหม <laughs> บ่บ่บ่เจ้าหน้าที่เหรอพี่น้องย่านมื้อเจ้าเปิดมื้อเจ้าอิ่ม นี่ค่อยปาดแล้ววันนี้ปาดปาดปาดแล้วก็ไปลวกลวกแล้วหดเหลือน้อยเดียวเพราะว่ามันหดเป็นเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นค่อยจงไว้ถ้าฝากให้หมู่ฝรั่งอีกผู้หนึ่งเอาไปให้สามสี่เจ้านี่แหละพี่น้องเอาไปฝาก เขาเก็บมาเขาก็ไปฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นถ้าขายอยู่ในห้างก็อย่างแพง อันนี้เว้าเรื่องเห็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิมาเว้าเบิ่งว่าก่อนสิกินเห็ดคือจั่งใดคือกินได้แม่นบ่ว่ามันว่ากินซุ่มสี่ซุ่มห้ามันมีขายตามห้างเนาะเฮาศึกษาซะก่อน แต่ค่อยลวกแล้ว สิผัดอีก ผัดก็แซ่บ หอมเด้อพี่น้อง เอาข่อยข่อยคือขาว <laughs> กล้องว่ามันกล้องนะพี่น้องเพราะว่าไฟยามมื้อคืนเนาะข่อยอยู่ในครัวในครัวข่อยนี่คือ ที่จำศีลข่อยเลยแหละ <laughs> อีเพิงอีเพิงตามเดิมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ อันบ่แม่นหยังได้ให้คลิปไปก็แนมแต่เวลาย่านย่านพี่น้องเปิดย่านพี่น้องรำคาญอันคันบ่ซั่นก็จะบ่เบิ่งจบก็ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่หมู่เจ้าสิเฮ็ดเด้อทุกกำลังใจเขามาเบิ่งก็มีค่าเสมอแหละสองวินาทีหนึ่งวินาทีบ่ว่ากันพี่น้อง เพราะว่าหยังจุดประสงค์คือว่าเฮ็ด เฮาเฮ็ดถ้าพี่น้องม่วนนำถ้าเฮาเฮ็ดถ้าพี่น้องมักนำอันนี้คือกำลังใจพี่น้อง <laughs> ทุกคอมเมนต์ที่เห็นในคอมเมนต์น่ะ รอยยิ้ม <laughs> รอยยิ้มตลอดคอมเมนต์อ่ะอ้าวพี่ราจีเจ้าเจ้าเขียนมา <laughs> ทุกคอมเมนต์น่ะเห็นคอมเมนต์ถึงมาใส่หัวใจแต่ เช้านั้นก็มีรอยยิ้มพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ เพราะว่า แสดงว่าเปิดถิ่มไว้ <laughs> แสดงว่าเข้าใจมากหลายคอมเมนต์ที่ว่าเข้มแท้เข้มแท้แสดงว่าเบิ่ง <laughs> มิตรภาพที่แสนดี จากวันแรกถึงวันนี้ก็ไม่มีวันลืมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบัดนี้ข่อยสิเอาไปลวกเนาะพวกเจ้าเบิ่งบ่ข่อยเอาไปลวกอะ ลวกก็ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ถิ่มบัวบะใส่เนาะ ข่อยก็สิปาดให้มื้อเจ้าเบิ่งนี่ล่ะ แล้วๆจังค่อยสิปิด <laughs> สิบเอ็ดนาทีแล้วแล้ว <laughs> แล้วคักแล้วแน่ พี่ทหารเขาบอนแล้ว พี่ทหารเขาบอนพี่ทหารบอกว่าไหน พี่ทหารบอกว่าเออไปนอนกันเด้อพะนะ <laughs> นี่แหละพี่น้องชีวิตข่อยอยู่อยู่เมืองนอกเมืองหน้า งอมงอมแง้มแง้มมึงสิล่ะ ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าไปส่งลูกสาว หน้าที่แม่คือหน้าที่แม่พี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ม่วนก็ได้แต่ว่าอย่าลืมหน้าที่ที่เจ้าของเฮ็ด ความรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หน้าที่เจ้าของคือหยัง อย่าลืมออกกำลังกาย <laughs> อย่าลืมแลนหน้าที่เจ้าของออกกำลังกายอย่าให้ขาดทุกเช้าเนาะพี่น้อง ฮักไผก็ได้แต่ว่าคอยฮักเจ้าของเด้อ แม่นบ่ <laughs> เฮาต้องอยู่เฮาต้องสู้ทุกอย่างนี่ล่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงไผมาเขาบ่ย้าน ข่อยยิ้มลัดเลยเพราะว่าหยัง <laughs> จังได๋ก็ก็สู้ได้แม่นบ่เฮาต้องสู้มันได้อ่ะ เขาเก่งกว่ามันเนาะพี่น้องโลกวิกวับมาเพียงแต่ว่าบ่ได้เมียบ้านซื่อๆดอก เว้าแล้วก็ถ้าได้เมียบ้าน หมู่เฮาพี่น้องชาว YouTube เจอกันแถมม่วนกุ๊บ <laughs> ข้อยสิแบกน้ำองุ่นเน่าไปฝากหมู่เจ้าพี่น้อง ฉลองกันม่วนกุ๊บ พอแล้วก็โดดแล้วเด้อพี่น้อง เห็นข่อยว่านี้ <laughs> ข่อยก็เห็นเจ้าของ <laughs> เป็นขาว ขอลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเอามาให้เบิ่งเอามาให้เบิ่ง เห็ดตีนแกะ สุดท้ายนี้ ก็ ขอบคุณทุกท่านเด้อคำเดียวกันยกมือพนม <laughs> ก็ให้มื้อเจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อขอให้ ถึกรางวัลที่หนึ่ง นอนหลับไก่มีเงินหมื่นเออนอนตื่นให้มีเงินแสนเนาะพี่น้อง <laughs> บายบาย จุ๊บจุ๊บพี่น้องเรียบๆทุกท่านเด้อถึงรางวัลที่หนึ่งขอพยายามตามเดิม <laughs> ถ้าพวกเจ้าถึงรางวัลที่หนึ่งเขาเป็นพี่น้องกัน จุ่มแห้งบ่ได้เพราะว่ามือข่อยบายเฮ็ด <laughs> บายบาย love love ทุกท่าน love love ทุกช่องกำลังใจ เขาบอกว่าบ่ให้คำข้างเพราะว่าหยัง <laughs> คือปวดแขววะนะแขวยังเต็มอยู่ใครอยู่